จุดจบคิดกับลอผู้ที่มีค่าหัวรวมกัน หกพัน ล้านเบรีผู้ที่เคยโค่นล้มจักรพรรดิผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกโดยในตอนนี้กลุ่มโจรสลัดของพวกเขานั้นได้แตกสลายลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วอย่างนี้อนาคตของพวกเขาจะเป็นยังไงกลุ่มของพวกเขานั้นจะแตกไปเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าพวกเขานั้นจะสามารถกลับมาฟอร์มทีมกันได้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนนะครับทุกท่านนั้นก็น่าจะพอรู้แล้วแหละครับว่าจุดจบของยุคสมัยใหม่นะครับอย่างลอกับคิดนะครับที่กำลังห้าวเลยเพราะพวกเขานั้นนะครับเพิ่งโค่นล้มจักรพรรดิมาได้แต่เมื่อโค่นล้มมาได้แล้วนะครับกลับไปเจอจักรพรรดินั้นดักตบทั้งสองคนเลยซึ่งถามว่าแฟนคลับวันพีชแปลกใจไหมนะครับที่เห็นลอกับคิดนั้นพ่ายแพ้ต่อจักรพรรดิไม่ว่าจะเป็นนะครับผมแดงแชงคูดหรือว่าหนวดดำนะครับเชื่อว่าร้อยละเก้าสิบละกันไม่อยากจะพูดว่าร้อยทั้งร้อยนะเพราะว่ามันก็คงมีบางคนที่ยังเชียร์สองคนนี้อยู่นะครับก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยสองคนนี้อาจจะสู้ได้แต่ก็นั่นนะครับด้วยตามบริบทละกันของเรื่องนะครับสองคนนี้เนี่ยเหมือนเป็นตัวแบบว่าฟาร์มของมาเลยฟาร์มมาอย่างหนักเลยนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็ถูกดักตบลงไปซึ่งในตอนนี้ก็มีการเปิดเผยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคิดนะครับหรือว่ากลุ่มของลอนะครับอย่างกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดเนี่ยทั้งสองกลุ่มนี้นะครับก็คือได้แตกสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่แบบว่าแตกแค่ลูกเรือนะเรือเนี่ยก็แตกด้วยอย่างเรือของกลุ่มโจรสลัดคิดนะครับอย่างวิกตอเรียพังนะครับแหมชื่อก็เท่เลยใช่ไหมไอเรือลำนี้นะครับก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยถูกนะครับดอรี่กับโบกี้ทั้งสองคนนะครับโจมตีเข้าใส่นะครับแล้วก็จมเรือนะครับลงสู่ก้นท้องทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนจะถามว่าเป็นตายร้ายดียังไงเนี่ยอันนี้ไม่รู้เลยนะครับคือตามหลักมันก็ควรจะต้องตายนะแต่ก็ต้องไปรอดูนะครับว่ากลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นอาจจะสงสารนะครับไอ้เจ้าหนูคิดนี้ก็ได้อาจจะเก็บมานะครับและให้อยู่ในฐานะทาสฐานะแบบว่านักโทษอะ feel แบบนั้นก็ได้นะครับอันนี้คือความปราณีแล้วนะก็คือถ้าแบบว่าจะรอดนะครับก็คงจะไปใน way นั้นเลยแต่ก็แน่นอนอย่างที่ทุกคนนั้นได้เห็นนะครับว่ากลุ่มโจรสลัดคิดนั้นแทบทำอะไรนะครับกลุ่มโจรสลัดผมแดงหรือแม้กระทั่งนะครับคนยักษ์ของเอลบาฟไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับคือแทบแบบว่าทำให้เขานั้นไม่ได้สะกิดติ่งอะไรเลยนะครับไม่ได้มีบาดเจ็บนะครับอาจจะไม่เหนื่อยเลยด้วยซ้ำนะกับการโจมตีของพวกเขาที่จัดการกลุ่มโจรสลัดนี้ตัดไปอีกฟากหนึ่งนะครับที่ทางด้านของลอนะครับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดอันนี้ผมต้องยอมรับเลยนะถึงแม้ว่าลอนั้นจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ก็ตามทีเถอะแต่นะครับลอนั้นก็สามารถต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับได้เกินคาดจริงๆเลยนะอย่างย้อนไปก่อนหน้านี้เลยที่เราได้เห็นนะครับหนวดดำเนี่ยได้ต่อสู้นะครับกับลอที่เกาะวินเนอร์อย่างตอนคิดกับแชงเนี่ยแหมไปอ้างอิงคิดกับแชงอีกแล้วนะครับพี่คิดของเราจะน้อยใจไหมเนี่ยถูกอ้างอิงเยอะเหลือเกินนะก็คือคิดกับแชงเห็นไหมแชงโจมตีแค่ครั้งเดียวใช่ไหมถ้าเทวาอาสารเล่นเอาคิดนั้นนะครับก็นอนไปชักเงียวเงียวเงียวเลยใช่ไหมแต่ทางด้านของลอนั้นไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเราจะเห็นว่าลอนั้นใช้ความสามารถพลังผลปีศาจของตนเองเนี่ยได้ดีมากๆเลยสลับสิ่งนู้นสิ่งนี้นะครับหลบหลีกการโจมตีนะครับของหนวดดำนะครับและแน่นอนพลังผลปีศาจของลอมันตื่นขึ้นแล้วใช่ไหมมันยังสามารถโจมตีนะครับหนวดดำให้กระอักเลือดได้ด้วยอีกทั้งนะครับลูกเรือนะครับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะสามารถช่วยเหลือนะครับทางด้านของลอได้ดีเลยในการต่อสู้นะครับกับลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับที่กำลังดาหน้าเข้ามาในการโจมตีใส่เขาแต่ในท้ายที่สุดนะครับก็เป็นไปตามคาดแหละครับว่าลอนั้นก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้แต่นะครับเราก็ได้เห็นสิ่งหนึ่งเลยแหละครับว่า ลอนั้นนะครับก็ไม่ธรรมดานะสามารถทำให้หนวดดำนั้นเหนื่อยนะครับกากเลือดได้แต่โดยส่วนตัวนะมันเป็นสไตล์การต่อสู้ของหนวดดำด้วยแหละหนวดดำนั้นเป็นคนที่แบบค่อนข้างประมาทในการต่อสู้คือเน้นเอาตัวเข้าแลกในการต่อสู้ไม่รู้พี่แกซาดิสหรือเปล่านะมันมีนะตัวละครบางตัวเนี่ยมันซาดิสนะอยากเจ็บอยากปวดนะครับอยากจะต่อสู้เนี่ยเหมือนไคโดอะไรแบบนี้ก็คืออยากจะต่อสู้นั่นแหละอยากเจ็บอยากปวดมากกว่าเลยทำให้นะครับสภาพของหนวดดำนั้นเละเหมือนกันนะในการต่อสู้กับลอนะครับแต่ก็โอเคสมศักดิ์ศรีดีนะครับในการต่อสู้กับลอนะครับลอก็เก่งนะครับระดับไม่ธรรมดาแต่ในท้ายที่สุดนะครับลอนั้นก็ลงไปนอนกองกับพื้นนะครับพ่ายแพ้นะครับพร้อมลูกเรือของตนเองแต่ก็ยังโชคดีได้เบโปะในการช่วยเหลือนะครับโดยเบโปะนั้นกินยานะครับที่ชอปเปอร์ให้มานะครับก็เลยกลายเป็นร่างซูลองแบบพิเศษและในท้ายที่สุดนะครับก็สามารถพาลอนั้นหนีออกไปได้แต่ก็นั่นนะครับลอนั้นก็สูญเสียทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นลูกเรือของตนเองนะครับหรือเรือนะครับของตนเองนะครับอย่างเรือโพล่าแทงแต่โดยส่วนตัวเชื่อว่าลูกเรือของลอนั้นก็คงไม่ตายหรอกด้วยความที่ว่าหนวดดำนั้นนะครับจับนักโทษมานะครับที่เกาะโจรสลัดของตัวเองใช่ไหมอย่างที่เราเห็นเลยซึ่งแน่นอนนะครับลูกเรือของลอนั้นก็อาจจะถูกจับไปที่นั่นด้วยเช่นกันจึงทำให้มันอาจจะเกิดอีเวนต์ใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วล่ะครับท่านนะครับลอนั้นอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางก็ได้นะครับเพื่อช่วยเหลือนะครับลูกเรือกลุ่มโจรสลัดของตนเองนะครับที่ถูกทางด้านหนวดดำนั้นจับตัวไปนะครับอาจจะเกิดพันธมิตรกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งส่วนประเด็นที่หลายคนนั้นสงสัยว่าเฮ้ยหรือว่าลอนั้นจะได้เป็นลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางคนใหม่หรือเปล่าโดยส่วนตัวนะผมเนี่ยมั่นใจเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับติงไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันว่าลอนั้นนะครับยังไงพี่แกนั้นไม่มาเป็นลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหรอกครับถามว่าทำไมอย่างแรกเลยนะครับศักดิ์ศรีนะครับมันเหมือนศัตรูคู่แข่งกันนะถึงแม้ว่าจะเป็นพันธมิตรกันยังไงลอนั้นนะครับไม่มีทางนะครับที่จะมาเป็นลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแล้วตรงๆนะมันก็ไม่เข้าด้วยนะกับการที่ลอจะมาเป็นลูกเรือกลุ่มโจรสลัดนี้นะครับมันมี way ของตัวเองแนวทางของตัวเองมากกว่าเป็นในฐานะพันธมิตรกันอะไร feel แบบเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นจุดที่ดีมากกว่านะครับสำหรับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอแล้วก็กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจึงทำให้ประเด็นนี้นะครับผมแทบจะตัดไปได้เลยนะครับแบบคิดไม่เยอะเลยนะครับเพราะว่าที่ผมพูดไปแหละครับว่าด้วยบริบทและการของตัวละครของเรื่องมันก็ไม่น่านะครับจะมาเป็นลูกเรือด้วยกันแต่แน่นอนนะครับผลกระทบแน่ๆเลยนะที่กลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอหรือนะครับกลุ่มโจรสลัดคิดนั้นจะมีในอนาคตเลยก็คือกลุ่มโจรสลัดของพวกเขานั้นนะครับจะไม่น่าจะสามารถกลับมาแข็งแกร่งนะครับได้เหมือนเดิมแล้วเพราะพวกเขานั้นก็สูญเสียเรือของตนเองไปทั้งสองกลุ่มเลยใช่ไหมจึงทำให้นะครับโอ้โหหาเรือใหม่ก็ยากนะเรือเนี่ยไม่ถูกเลยนะเรือในเรื่องวันพีชแพงมากๆเลยและการจะมีเรือใหม่นั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆด้วยเช่นกันนะครับอีกไหนนะครับกำลังคนอีกคนเนี่ยมันสูญเสียนะครับกำลังใจสูญเสียอะไรไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วนะครับการจะกลับมาได้เหมือนเดิมนั้นก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆจึงทำให้นะครับโอ้โหจะบอกว่ากลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอกับกลุ่มโจรสลัดคิดนั้นจะเป็นผู้ท้าชิงนะครับในการแย่งสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นนะครับมีโอกาสหรือเปล่าโดยส่วนตัวนะครับโอกาสเนี่ยแทบจะน้อยนิดแล้วล่ะพวกเขานั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยก็คงจะมีอีเวนต์นะครับหรือว่าการต่อสู้นะครับเพื่อการล้างแค้นนะครับแล้วก็ช่วยเหลือนะครับลูกเรือของตัวเองนั้นน่าจะเป็นอีเวนต์หลักมากกว่านะครับการจะไปแย่งชิง สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นคงเป็นเรื่องยากแล้วแหละครับเพราะว่าโรดโพนิกีฟนะครับของทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็ถูกแย่งชิงนะครับถูกดักตบเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับก็น่าเสียดายนะจริงๆสองกลุ่มนี้เนี่ยก็จริงๆกับว่าท้าชิงนะครับแย่งสมบัติล้ำค่าวันพีชมาตั้งสักระยะหนึ่งแล้วแต่ดันมาโดนตบขนาดนี้นะครับก็เป็นเรื่องยากนั่นแหละที่ผมพูดไปนะครับจะสามารถกลับมาได้แต่จริงๆนะถ้าเทียบนะกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอกับกลุ่มโจรสลัดของคิดนั้นนะครับกลุ่มของลอเนี่ยยังดีกว่าเพราะลอกับเบโปะยังรอดไงยังมีโอกาสนะครับไปช่วยเหลือลูกเรือของตนเองได้นะครับพลังผลปีศาจก็ไม่โดนแย่งชิงใช่ไหมแต่แตกต่างนะครับจากกลุ่มโจรสลัดคิดนะครับอันนั้นเนี่ยผมบอกเลยแหละครับว่าหมดทีท่ามากเลยที่จะสามารถกลับมาได้นะครับคือต้องแบบว่าได้รับบุญและกันที่ผมพูดไปนะครับแชงช่วยให้มาเป็นเฉลยมาเป็นทาสอา feel แบบนั้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพี่แกค่อยๆแหกอีกทีนะครับอ่ะแบบนั้นนะครับก็ยังพอมีโอกาสแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ต้องไปรอดูกันอีกทีแหละครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับเรียกได้ว่าภาคสุดท้ายนี้เป็นหนึ่งภาคที่เดือดมากๆเลยนะครับถ้าโดยส่วนตัวผมนะไปไปมามามันๆกว่าวาโนะไปแล้วนะครับคือวาโนะมันค่อนข้างอืดๆใช่ไหมแต่อันนี้นะครับใส่ ulti มาเต็มๆเลยนะครับก็ควรค่าและหลานนะครับสำหรับภาคสุดท้ายของวันพีชและเพื่อนๆนะครับมีความเห็นยังไงนะครับเห็นใจกลุ่มโจรสลัดไหนมากกว่ากันนะครับก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันนะครับแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ